يعني بس أنا عشان أتجوزك ممكن.
Oh, what the? What the?
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้ ราฟาเอลตั้งใจแน่วแน่ว่าจะใช้เวลาสามคืนเต็มๆ เพื่อตรวจสอบความเฮี้ยนของบ้านผีสิงหลังหนึ่ง คืนนี้เป็นคืนแรก เขามาพร้อมกับเพื่อนสาวคู่ใจ ที่จะอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดภารกิจ ฟังดูแล้วก็ไม่แย่นักนะครับ โดยประวัติของบ้านหลังนี้ ในอดีตเคยเกิดเหตุไฟไหม้บางส่วน ราฟาเอลเริ่มตรวจสอบหาสัญญาณของวิญญาณด้วยเครื่องมือเฉพาะกิจ ซึ่งไม่นานเครื่องก็ส่งเสียงเตือนดังขึ้น เก้าอี้ในห้องข้างๆ เริ่มเคลื่อนไหวเองต่อหน้าต่อตา ทั้งคู่จึงชะงักนิ่งด้วยความตกใจ คงคิดไม่ถึงว่าจะเจอขนาดนี้ ตามมาด้วยขวดน้ำพลาสติกที่วางอยู่บนโต๊ะนั้นกลับล้มลงเอง เมื่อเดินสำรวจต่อไป บานประตูตรงหน้าก็เริ่มสั่นไหวเบาๆ
Ligar o Spirit Box daqui a pouquinho pra tentar a comunicação. O negócio tá tenso aqui. É uma pergunta. Só pra confirmar, pra gente ter certeza. Tá frio, você viu lá atrás da cadeira? Se puder. Eita, mexeu ali, cara. Foi você que encostou ali. Eita, frio. Caiu um negócio, Bia. Cara, eu vi um vulto.
จากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นอย่างกระทันหัน ก่อนจะพบว่าวิทยุเครื่องเก่าในบ้านนั้นเปิดเองได้ เสียงเพลงดังคลอในบรรยากาศของบ้านที่ถูกทิ้งร้าง มันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก และนาทีนั้นทั้งสองคนก็ขนลุกไปหมดแล้ว
Ó, olha isso aqui, não tem energia. Tá ouvindo?
Mexendo. Rafa, passos. Parou. Não tem energia. Eita! Eita! Olha aqui. Pra baixo, Rafa. Vamos lá ver o que aconteceu lá, cara.
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในคืนนั้นเกิดขึ้น เมื่อกล้องที่ราฟาเอลตั้งไว้ในห้องนอน จับภาพขาของใครบางคนที่กำลังเดินอยู่บนเตียง เห็นเพียงเงาจางๆของเท้าที่เคลื่อนไหวไปมา ก่อนที่ภาพนั้นจะค่อยๆจางหายไปในอากาศอย่างเป็นปริศนา เอียนวางแผนภารกิจสุดหลอนของเขาไว้อย่างชัดเจน ว่าจะเข้าไปสำรวจสถานที่ผีสิงสามแห่ง เพื่อบันทึกหลักฐานเหนือธรรมชาติที่อาจจะมีอยู่จริง โดยที่แรกเขาเลือกเป็นสุสานกิลเบิร์ต ซึ่งเป็นสุสานที่มีหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าลูอิซากิลเบิร์ตถูกฝังเอาไว้ และวิญญาณของเธอก็มักจะปรากฏตัวขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ในช่วงหนึ่งขณะที่เอียนถ่ายรูปไปรอบๆสุสาน รูปถ่ายของเขาก็สร้างความประหลาดใจให้เป็นอย่างมาก เนื่องจากในความมืดได้ปรากฏบางสิ่งคล้ายใบหน้าของมนุษย์ที่เผยอโผล่ออกมาอย่างน่ากลัว เมื่อนำมาเทียบกับรูปของลูอิซาแล้ว เอียนก็บอกว่ามันดูคล้ายกันเป็นอย่างมาก จนเขาเองก็อดคิดไม่ได้ ว่านั่นคงเป็นวิญญาณของลูอิซากิลเบิร์ตจริงหรือไม่
Is anyone out here? It's a cool, windy night. That's for sure. You can hear the trees creaking. Oh, dude. Oh, I think I just caught something. Dude, I got some type of manifestation. Whoa, dude. What in the world? Dude, it looks like, you know what that looks like? That looks kind of like a, like a face of a woman. Like an older woman.
สถานที่ที่สองคือสวนสัตว์ร้างแห่งหนึ่ง เอียนยอมรับว่าเขาแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่เลย เมื่อเดินสำรวจไปโดยไม่มีข้อมูลล่วงหน้า ก่อนที่จะเดินตรงเข้าไป ยังกรงขังสัตว์กรงหนึ่ง ข้างในนั้นมีเสียงบางอย่างดังออกมา เป็นเสียงประหลาดที่ฟังดูคล้ายกับเสียงของสัตว์ ทำให้เอียนผวาเล็กน้อย เพราะในนี้ไม่ควรจะมีสัตว์อยู่แล้ว และนี่ก็เพียงพอมากที่จะทำให้เขารู้ว่า สวนสัตว์แห่งนี้นั้นไม่ธรรมดาเลย
What was that? Whoa. Forth like this, like something was trying to get out. Is there anything I could do to help? Little buddy?
Holy sh!
สถานที่สุดท้ายคือร้านขายของเก่าอันมีชื่อเสียง แต่ในอดีตนั้นที่นี่เคยเป็นห้องเก็บศพมาก่อน เขาใช้เครื่อง อี เอ็ม เอฟ เดินตรวจหาสัญญาณของสิ่งผิดปกติ ก่อนที่จะได้ยินเสียงดังรบกวนมา เป็นเสียงที่เขาเองก็อธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นหรือมาจากตรงไหน ตามมาด้วยเหตุการณ์พอลเตอร์ไกส์เมื่อจู่ๆแก้วใบหนึ่งได้หล่นลงมาเองจากชั้นวาง หลังจากนั้นเอียนก็ได้ถ่ายภาพติดกับพลังงานสีขาวที่โผล่ออกมาอยู่ตรงประตู ซึ่งอาจจะเป็นดวงวิญญาณของใครบางคน
Got this K two meter. I'm gonna see if any of the spirits will manifest near this. Whoa. What the hell was that? I don't know what that was, but it sounded like something, something getting moved. Take another one. Holy shit, dude, there was just something right there. It was right in that doorway. It was something manifesting.
แต่สิ่งเหล่านี้ยังไม่ใช่ความน่ากลัวที่สุดในค่ำคืนนั้น เพราะต่อมาขณะที่เขาได้เข้าไปสำรวจในห้องที่อดีตเคยเป็นห้องเก็บศพ จู่ๆบานพับของตู้ในห้องนั้น มันก็ได้กระแทกเองอย่างต่อเนื่อง ทำเอาเอียนนั้นทนไม่ไหวแล้วจริงๆ จึงต้องรีบวิ่งหนีออกมาในทันที
I know you're up here with me. Could you make another noise? Oh, what the? Above that gurney. What the? Screw this. I'm out of here.
แซมเป็นหนุ่มขับรถส่งผัก คืนนี้สิ่งลี้ลับบนถนนกำลังรอเขาอยู่ ระหว่างที่เขาจอดรถข้างทาง เพื่อไปทำธุระส่วนตัวเพียงไม่กี่นาที พอกลับมาอีกครั้ง สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็ทำให้หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น รถส่งผักของเขาเคลื่อนตัวออกไปเองอย่างช้าๆ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่หลังพวงมาลัย ตอนแรกแซมก็คิดว่าลืมดึงเบรกมือแต่เมื่อดูจากความเร็วของรถ มันก็ขยับราวกับมีบางสิ่งกำลังบังคับมันอยู่ เสียงลมพัดแรงกับความเงียบของถนนเปลี่ยวในค่ำคืนนั้น ยิ่งทำให้บรรยากาศดูวังเวง ราวกับเป็นถนนที่มีอะไรบางอย่างคอยตามจ้องมองอยู่ในความมืด
Lek nyopir ijen-ijen ae. Lek nyopir kalem-kalem yo. Koncomu ngetutno aku mbak nang mburi mbak ijen-ijen. Yo, kalem.
Kalem ae wis. Sopo iku? Mbak. Kancamu ngetuti aku lho, Mbak. Mbak. Yo. Kalem-kalem ae, Mbak. Yo, kancamu ngetuti aku. Kalem. Iki, Mbah. Gawede pol lho. Oh. Ya, Mbah.
รถเคลื่อนออกไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดแซมจึงรีบวิ่งตามไปอย่างสุดชีวิตเขาชักไม่แน่ใจว่าคืนนี้ตนเองกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอะไรทางที่ดีคือควรรีบขึ้นรถและออกไปจากจุดนี้ให้ไวที่สุดจะดีกว่า
Oh. Ya, Mbah. Eh, iki sing cilik, iku sing gedhe. Aduh. Mbah, kok kancamu ono sing tangane dawa, Mbah? Aku. Mbah. Wedi. Mbah. Wes.
คลิปนี้ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในหลักฐานเหนือธรรมชาติที่ชวนให้หลายคนนั้นขนหัวลุกกล้องวงจรปิดในบ้านหลังหนึ่งสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์สุดประหลาดเอาไว้ได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่ทุกคนในบ้านกำลังหลับสนิทภาพจากกล้องเริ่มต้นด้วยพลังงานสีขาวจางๆลักษณะคล้ายหมอกเดินตัดผ่านหน้ากล้องไปอย่างช้าๆตอนแรกเจ้าของบ้านก็คิดว่าอาจจะเป็นฝุ่นหรือแสงสะท้อนแต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาเหตุการณ์กลับทวีความหลอนมากขึ้นพลังงานเดิมนั้นวนกลับมาอีกครั้งและคราวนี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เงาหรือแสงแต่กลับเริ่มปรากฏรูปร่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนเห็นได้ชัดว่าโครงร่างนั้นดูเหมือนมนุษย์แทบจะสมบูรณ์ก่อนจะจางหายไปอย่างเงียบงันเมื่อเจ้าของบ้านมาเปิดคลิปดูในตอนเช้าทุกคนในบ้านก็ถึงกับอึ้งและขนหัวลุกเพราะบ้านหลังนี้พวกเขาเพิ่งซื้อต่อมาจากญาติของเจ้าของเก่าที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานแต่ชาวต่างชาติปกติก็จะไม่ถือสากันนะครับเพราะพวกเขาเชื่อว่าไม่มีผีอยู่จริงๆแต่ถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องมีเงิบกันบ้าง ชิโรโคะได้รับพิกัดหมู่บ้านร้างในญี่ปุ่นมาจากแฟนคลับเป็นหมู่บ้านที่มีประวัติอาถรรพ์เล่าขานมายาวนานว่าครั้งหนึ่งเคยเกิดเหตุการณ์ลึกลับและมีคนหายตัวไปหลายรายก่อนที่ผู้คนจะพากันย้ายออกไปจนหมดและหลังจากนั้นก็เริ่มมีข่าวลือหนาหูว่าที่แห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านผีสิงใครที่กล้าเข้าไปสำรวจก็มักจะต้องหัวโกรนออกมาทุกราย ชิโรโคะเริ่มต้นการสำรวจอย่างระวัง เดินตรวจบ้านทีละหลังแต่ละหลังนั้นก็เต็มไปด้วยข้าวของเก่าที่กระจัดกระจายอย่างไร้เยื่อใยเหมือนเจ้าของทิ้งทุกอย่างไว้ในชั่วพริบตาเดียว จนเมื่อเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งบรรยากาศกลับเงียบและวังเวงกว่าที่ผ่านมาเขารู้สึกได้ถึงความเย็นวาบที่ไหลผ่านร่าง
入った瞬間から雰囲気が違いすぎる。さらにその手前の家と比べても、やっぱりこ、ここだけ守られてないというか、放置されてる。そんな気がしてならないような。ん？いけるんか、こんなん。すいません、失礼します。
ระหว่างที่กำลังสำรวจอยู่นั้นชิโรโคะก็ต้องหยุดชะงักเพราะเห็นรูปร่างของใครบางคนยืนอยู่หลังบานกระจกในลักษณะเบลอๆสิ่งนั้นดูเหมือนคนแต่มีบางอย่างผิดแปลกไปเพราะกำลังจ้องมองมาทางเขาอย่างนิ่งเงียบตอนแรกเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นคนอื่นที่บังเอิญมาสำรวจเหมือนกันแต่เมื่อหันไฟฉายกลับไปยังจุดเดิมตรงนั้นอีกครั้งอะไรดังกล่าวที่ว่าก็ได้หายไปแล้ว เพียงเสี้ยววินาทีนั้นเองความคิดของชิโรโคะก็สั่นคลอนเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่เห็นนั้นจะเป็นคนจริงๆหรือเป็นวิญญาณที่ยังคงสิงสถิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้กันแน่
ん？開いてるこれ。ちょっと待って。うん？
วันนี้ฮาซันตัดสินใจจะกลับเข้าไปสำรวจในถ้ำที่เขาเคยไปมาแล้วในก่อนหน้านี้แล้วก็ได้พบเจอกับผีสาวตนหนึ่งตามตำนานเล่าว่าเธอเสียใจที่ถูกคนรักทอดทิ้งเลยมาปลิดชีพตนเองอยู่ในถ้ำแห่งนี้และกำลังรอให้ชายคนรักกลับมาหาอยู่เสมอ ตอนแรกฮาซันก็คิดว่าตนเองคงจะมาเสียเที่ยวเอาแน่ๆเพราะในถ้ำตอนนี้เขามองไม่เห็นจะมีอะไรเลยเขาแทบจะถอดใจไปแล้วจนเมื่อหันกลับไปที่ด้านหนึ่งในที่สุดก็ได้พบเห็นบางอย่าง ผู้หญิงในชุดสีแดงเลือดหมูที่ค่อยๆหันหน้ามาก่อนจะเห็นว่าใบหน้าของเธอดูขาวซีดและเหมือนว่าจะมีคราบน้ำตาเปื้อนอยู่
شكل الصوت جو شكل الصوت جوا. حصنت نفسي بالله إله إلا الله، أعوذ بكلمات الله. هيا هيا. يعني بس أنا عشان أتجوزك ممكن تلف وجهك؟
ด้วยความกลัวชายหนุ่มเองก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้แต่เขารู้สึกเหมือนกับว่าตนเองผูกพันกับผู้หญิงคนนี้อย่างบอกไม่ถูกหรือว่าจริงๆแล้วฮาซันอาจจะเป็นชายคนรักของเธอในอดีตที่หญิงสาวเฝ้ารอมาตลอดก็เป็นได้คุณผู้ชมคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมครับ ในเวลาเที่ยงคืนแบบเป๊ะๆกอนซาเลสกำลังเดินเล่นอยู่กับสุนัขคู่ใจมุ่งไปบนถนนมืดๆที่เกือบจะไร้ผู้คน ลมเย็นพัดผ่านให้บรรยากาศดูวังเวงกว่าทุกคืน แล้วสิ่งผิดปกติก็เกิดขึ้นสุนัขของเขาเริ่มเห่าเสียงดังไม่หยุดเหมือนมองเห็นบางสิ่งที่เจ้าของนั้นมองไม่เห็นขนของมันตั้งชันหูตั้งและจ้องมองไปยังมุมมืดของถนน กอนซาเลสที่มองตามมันไปแล้วทันใดนั้นเขาก็ได้เห็น ถึงร่างของหญิงสาวในชุดสีขาวกำลังยืนอยู่ในเงามืดไกลๆแต่เพียงเสี้ยววินาทีต่อมาร่างนั้นกลับขยับอย่างช้าๆเหมือนกำลังเดินเข้ามาใกล้
Quedarse sin salir. Tuve un compromiso, pero aunque estoy en un lugar totalmente solitario, vine a traer a mis perros a hacer. Espérate. ¿Qué tiene este? Oh, shit. ¿Qué? ¿Hay algo ahí? ¡Thanos! Oh, shit, es una persona. No, aquí, aquí.
เขาพยายามเพ่งมองให้ชัดบางครั้งร่างดังกล่าวก็ดูใกล้จนเห็นรูปร่างได้ชัดเจนแต่บางทีเธอกลับดูเหมือนจะไกลออกไปอีกหลายเมตรทำให้กอนซาเลสเริ่มมั่นใจว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่มนุษย์และก่อนที่เขาจะตั้งสติได้เต็มที่ร่างของหญิงสาวในชุดขาวก็ค่อยๆถอยหายไปในความมืดอย่างน่าขนลุกทิ้งไว้เพียงแต่เสียงลมพัดเบาๆกับความวังเวงที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Shit.
¡Todos! ¡Quieto! Oh, shit. ¡Quietos! ¡Quédense ahí! Shh, ¡quietos! ¿Qué es eso?
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ